โอเค ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่องของ dekchairiw ครับผมเออ โอเคก็ก่อนอื่น ก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะเออให้ผม มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆเนาะเอออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาข้างใต้คลิปได้เลยเออโอเคฟาร์มบูเหมือนเดิมเนาะ โอเค
I am but a drifting ship.
เราฟาร์มลองกอง โอเคตอนนี้ทีมเราก็ จะมีลูอี้เนาะเฮ้ยโอ้โห ยูเอคือจะเอาต้นเกมเลยเหรอเฮ้ยเพื่อนใจเย็นเนาะเออ แล้วเป็นไงอ่ะคือบวกกันหมดเลยทุกเลน โอ้โห ทีมนู้นก็จะเป็นเออลินดิส เลน carry เนาะเออ
On my hands.
โอเคแต่เรามีลูอี้เราไม่เป็นไร ตัวโกงครับทุกคนเออ เดี๋ยวเราขอตีแดงก่อนเออเดี๋ยวเราจะมาบวกด้วยกันเลยโอเค รองเท้าลูกดาว เออเหมือนว่าจะมีประเด็นแล้วนะด้านล่าง โอเคสี่ละอ้าวต้นไม้ของพ่อ ปาดโอ้โหโอเคเขาฟิกเนาะเออโอเคไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราขอหาโซนแถวนี้ก่อนเพราะว่าเราจะเล่นตรงมังกรเนาะเออ
Do you hear the ghosts?
โอเค ที่เห็นตานี่ก็คือลินดิสเขาเปิดเนาะเขา skill skill หนึ่งเขาก็เปิด map เนาะเออโอเคเราก็มาเอา creep กลางก่อน แล้วเราก็จะลงมาเล่นข้างล่างเนาะเออ buff มังกรนี่สำคัญมากเลยทุกคนในต้นเกมเนาะเออมันสำคัญจริงๆมัน มันทำให้เราตีแรงฟาร์มอะไรเร็วมากขึ้นเออ
Nice thing.
เรามาโซน โอเคเราเปิดได้เลยเนาะเออ หลบหลบฟาดหางโอเค ทิมโอเคอ้าวตูเลน เข้ามาอย่างนี้ก็ ก็เรียบร้อยดีเออเข้ามาได้ไงเนี่ย โอ้ย โอเคเราเวทบูเขาได้เนาะเออเพราะว่าป่าเขาตายเนาะแล้วเขาก็ ไม่มีใครมาโซนในตรงนี้ คือผมจะบอกว่าแบบ แบบ timing แบบมังกรอะไรเงี้ยเออแบบเอา dark เอาเอามังกรอะไรเงี้ยคือแบบ จะชอบแบบเดินอีกนิดนึงก็เวทบูได้แล้วเออแล้วจังหวะนี้ว่าไงต้นไม้แล้วก็แทงโอเค ย้อนได้เนาะเออเราไม่ได้ เราจะกลายเป็น โลมมิ่งให้เพื่อนแล้ว assist เยอะเหลือเกิน โอเคก็ฟาร์มแดงเหมือนเดิมวน timing ขึ้นข้างบน โอเค เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นไปเล่นมังกรได้เอ้ยขึ้นไปเล่น dark ได้เนาะ เออคือตอนแรกก็จะบอกว่าแบบคือเรา เอ็มเอา object อะไรตอนต้นเกมเงี้ยเราแบบเนี่ยเดินอีกนิดนึงก็แบบเป็นป่าเขาแล้วอะเออเราก็เข้ามาเวทได้ง่ายๆนะเออ อันนี้ก็เป็น trick อีกอีก trick หนึ่งเออที่ ที่เป็นการ แบบเวทป่าลุมสกรรมของฝ่ายตรงข้ามได้เออ โอเคเคลียร์ creep บนอุ้ยอืมตูเลน ใจเย็นดิเพื่อน
I've got a
โอเคเนี่ยเราก็มาเอา Dark Slayer ได้ต่อเนาะเออ โอ้ย มีประเด็นข้างล่าง จะไปไหมเพื่อนยังเอาไม่เสร็จเลย ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมเอาตูเลนเอง โอเคเขา skill หลบ โอเคเราเคลียร์บนให้เพื่อนอีก wave หนึ่งเนาะแล้วเราก็ค่อยไปตรงกลางกันดีกว่าโอเค เคลียร์เร็วมาก ชอบเหลือเกิน โอเค ไปเอา creep กลางกันดีฝ่าโอเค อืม มันจะมีประเด็นเนาะข้างล่างเออ อ้าวเดินมาตายสวัสดีดีแลก แทงโอเคสวัสดีจ้าโอเคปาดสไลด์แทงโอ้โหฟิกอืมรอดตัวไปเนาะโอเคมันแข็งแล้วด้วย โอเค เรายืนเชิงดีฟา ผมว่ามันน่าจะยังไม่กลับอ่ะมันน่าจะต้องเคลียร์คลิปอ้าว ปาดโอ้โห ผมน่าจะรอเนี่ยข้ามขือตรงนี้ก่อนเนาะเออ โอ้ยเสียดายว่ะไม่เป็นไรโอเค อ้าว What the fuck ธนู ธนูปริศนาของยอนนี่คือเฉิดฉายแล้วเหรอเออ โอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เพื่อนคิวให้ โอเคอ้าวต้นไม้ ต้นไม้ของพ่อ โอ้ย สตันเยอะจังอ่ะทุกคนเออตานี้ก็ซีซีก็เยอะมากเนาะเออมีดีแลกมี เนี่ย ไอ้ต้นไม้ของพ่อเนี่ยแล้วกูสไลด์ติดคือ เออ นั่นแหละ ซีซีเยอะเยอะเหมือนกันนะเออผมผม ผมไม่ให้ผมขยับเลยเหรอ อืมมีล็อกซี่ด้วยนะเออแล้วก็จับยูเอฟผมไปแล้วอ่ะเออยูเอฟผมก็กำลังจะตุยเล่แล้วเราก็จะสไลด์ไปแทงเจ้าดีแลกไหมไม่ไปเรากลับแค่นี้ก่อนเพราะเราจะไปเคลียร์ข้างบนโอเค อ่าตูเลนนายบางอาจที่จะมา ลอยป้อมแล้วเหรอขอแทงโอเคแทงวืดใจเย็นเพื่อนขอโทษโอเค เจ็บอยู่ทุกคนเออ อืม เอาเฮ้ยมาแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยตี ตีป้อมไม่แตกอีกแล้วก็แทงอีกโอเค สุดยอดมากช็อตนี้เออ คือเดินมาตีป้อมดื้อๆอย่างนี้เหรอเพื่อน นายก็รู้อยู่นะว่าตัวนายอ่ะ ไม่มี damage นะเจ้าลินดิสสไลด์มาโอเคแทงแล้วก็ skill ulti โอเค เราไม่ได้ kill ยอนได้ kill ปาดแทงโอเค flick โอเคไม่ตามแล้วก็ได้ โอเคเรากลับไปเอา blue ของเราเหมือนเดิมเนาะโอเคปาด ดูเลือดโอเคสวยงามมาก เฮ้ยฟอร์เรน ไม่ใช่ดิทีมเราทิ้งเลนเดียวเลยเดี๋ยวเราจะการให้เนาะเออ โอเค ก็น่าจะได้ป้อมละ โอเคเดี๋ยวเราขอเก็บเลือดล้างป้อมโอเคไป บวกกัน อ้าวตูเลน แทง มันคือจิตวิทยาไหมมันยืนนิ่งหลอกผมมาโหแล้วผมสไลด์ไปแม่งสไลด์หนีอ่ะเออแม่งกวนตีนจังวะเฮ้ย นั่นไงพอกูตายทีเดียวแม่งเกมเปลี่ยนไปเลยอะทุกคนเออโอเค โอเค โอเคทีม ตายกันหมดเลย เกมนี้เราน่าจะไม่ได้จบเร็วแล้วเออ แต่เราอย่าเพิ่งตัดสินใจดิอ้าวมาอย่างนี้โอเค อ้าวยังไม่ไปอีกเหรอ ปาดแทงแทงโอเคตายไป นี้มันคือบทลงโทษของคนที่เล่น carry แล้วห้าวเกินนะเออคุณคิดว่าคุณจะอยู่ในป่าแล้วคุณจะวิ่งเร็วกว่าผมเหรอ มันไม่ใช่แล้วคือในป่ามันคือพื้นที่ของผมเว้ยเพราะว่าผมอ่ะมันคือเทพข้ามคือเออ ตัวผมถ้าข้ามขือได้ก็คือเป็นโคตรเทพเลย เป็นโคตรเทพคือหาอะไรวะ โอเคอย่าเพิ่งสนใจมุกมาโฟกัสตรงนี้ก่อนโอเคป่าแทงโอเคตาย แทง ขออีกทีนึงโอ้ดีแหลกไม่ตายโอ้เฮ้ยอุ้ย โอเค ถือว่าสวยงามมากแต่ช็อตตะกี้ก็เสียวตุยเย่อยู่เออแม่งรวบตันอยู่รวมกันหมดเลยเออแล้วดีแลกแม่ง ฉีด พลังซูเปอร์ไซย่าใส่เออแต่ดีนะเรายังมี ลุยยังกลับบ้านแล้วก็มาตรงนี้ได้ รวดเร็วเออโอเคตีดากัน โอเค โอเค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  โอเคอะไรเยอะ เอ้ยเอ้ยกดไม่ติดเฮ้ยทุกคนเห็นเปล่า ผมกด skill ไม่ติดเห็นหรือเปล่าตะกี้มันเป็น bug หรอหรือยังไงผมก็ไม่เข้าใจเอออ้าวลินดิสอ้าวปึ๊บปั๊บโอเค คุณดัก Ryoma เหรอ ถึงผมจะ skill อะไรไม่โดนอ่ะ แต่ว่าผมยังมีก๊อกสองก๊อกสามก๊อกสี่ก๊อกห้าก๊อกหกก๊อกเจ็ดก๊อกแปด เออโอเคแทงก่อนทูเลน อย่าเพิ่งเฉิดฉายอะไรเยอะโอเคโอ้โหต้นไม้ของพ่อโอ้ยมันสไลด์สองรอบเนี่ยเฮ้ยโอเคแทงตายโอเค เอาดีแลก สไลด์ปึ๊บปั๊บโอ้โห โอ้โห โอเคที่ผมโอ้โหตะกี้ก็อย่าเพิ่งสนใจเลยขอโฟกัสตรงนี้ก่อนแทงดูเลือดโอเคสไลด์ข้ามคือแบบสุดยอดมหาเทพกดตียิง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 ปาดแทงแทง โอเค เหนื่อยเหลือเกิน ทุกคนเหนื่อยหรือเปล่า ถ้าทุกคนเหนื่อยอ่ะ ให้ทุกคนคิดถึงพ่อกับแม่ไว้นะ เพราะคนที่เหนื่อยอ่ะ คือคนที่เขาส่งเราเรียนโอเคติดคือ โอเค ดูเลือด ดูเลือดก่อนเออ เอ้ยผมคิวสิบสิบสิบตัวตอนไหนอะเออผมยังไม่ ไม่รู้เรื่องเลยอะเออสิบตัวตอนไหนอะโอ้ย แทงตูเลนเพื่อนโอเคขอบคุณมากเฮ้ย ลูอี้ เฮ้ยแล้ววางบ่อให้ผมกลับบ้าน ตัวมันดีอย่างนี้นี่เองลูอี้คือว่าแล้วทำไมทุกคนเขาเริ่มแบนกัน เออเพราะถ้าหลุดมามันจะโกงอย่างนี้นี่ไงเออ โอเคเราไปเริ่มบวกกันเลยอ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาย้อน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 โดนจับแล้วตุยเย่ไปแล้วเฮ้ยทุกคนเพื่อนถอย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  ยู เอ เพื่อนเราขอ ดักแบบเท่ๆโอเคลุย คือ step นี้ก็ทุกคนก็เอาไปใช้ได้เนาะเออคือแบบยืนเชิงแบบเท่ๆแบบตะเกียเออแล้วเราก็ สไลด์แทงโอ้โอ้โอ้ โดน ไฟฟ้าช็อตแรงสูง ใจเย็นอีต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ยังยังไม่กล้าเออแทงต้นไม้เข้าอ่ะต้นไม้ของพ่ออาตูเลนะแทงอ่ะ โอเคถือว่านายรอดไปไม่ถึงชะตาชีวิตของนายนะเออโอเค ตานี้คือผมแบบ จะสไลด์แทงจะแทงอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แบบมัน flick หนีมัน skill หนีหลบหมดเลยอ่ะเออ ถ้าทุกคนสังเกตตั้งแต่ตอนแรกนะเออ โอเคเราตี object กันดีกว่าเออถ้าทุกคนได้ยินเสียงอะไรก็ขอไปด้วยเออ อ้าวตูเลนสไลด์ โอเค ยังไม่เล่นก็ได้ โอเคเดี๋ยวเรามาเอา object เออ object Dark Slayer ดีกว่าเออเราจะได้ ขึ้นบ้านกันง่ายๆเนาะเออโอเคแทง โอเค เดี๋ยวเรา เราจะทำยังไงต่อดีโอเคงั้นเปลี่ยนรองเท้า เอาโอ โอเคปาดโอ้โห สไลด์ฆ่าลุยโอเคกดดาบโอเคดีแลก แทงปาดบายบายอ้าวอ้าวฟอร์เรนฝากไว้ด้วยเพื่อนโอเคสวยงามมากเขาตายสี่ตัว ถือว่าเป็นการตายที่เสียสละนะครับทุกคนเออผมตายคนเดียวแต่ว่าแลกกับสี่คนนี่ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยเนาะเออ โอเคก็หวังว่าจะ ขึ้นบ้านแล้วจบบ้านได้โอ้โห ยูเอมันแรงจังวะเฮ้ย นี่คือพลังของยูเอหรอครับทุกคนเออ โอเคตอนนี้ก็เราก็มียอนเนาะโอเคซอยป้อมซอยเข้าไปลูกซอยเข้าไปเองโอเคโอเคโอเค เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเอออ้าว เออเฮ้ยแล้วยอนกูโดนจับอ้าวกูตายยอนกูตายเฮ้ยแล้วทีมกูกูกูตายหมดเหลือยูอีที่รอดชีวิตในการกลับบ้านมาได้โอเค ก็ยัง ได้อยู่เออ โอเค เอาเล็กกันดีกว่า ดูเหมือนทีมเขามันเหมือนน่าจะอยากจบมากเลยโอ้โหโถมกันมาแบบนี้เดี๋ยวเราไปตัด wave creep กันดีกว่าเออ โอ้ย ลายดังแท้โอเคตัด wave creep โอ้โหเจอตัวเลนอีกขอตัด wave creep ได้ไหมโอ้โห แทงโอเค อ๋อโอเคยังได้ตัวเลนอยู่โอเค ใจเย็นดิเพื่อนมันยังไม่จบเฮ้ย มึงก็กำลังจะเกิดเนี่ยในสาม สอง หนึ่งเนี่ยโอเคเนี่ยพวกมึงก็เกิดกันแล้วมึงยังไม่จบเฮ้ยดูฟอร์เรนเนี่ยเห็นปะเออ เห็นไหมเนี่ยอ๋ออ๋อ เฮ้ยฟอร์เรนโดนจับไว้เพื่อนอุ้ย เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนโอ้โห ยืนอย่างนานทุกคนเออจากที่แบบโดนจับโดนอะไรทุกอย่างเรียก skill อะไรให้เพื่อนให้ยอนเรายืนฟรี คือช็อตนี้เอา เอ็ม วี พี ไปเลยครับฟอร์เรนโอ้โหแถมยังเคลียร์ creep ที่กำลังจะตีบ้านให้ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราเซตเคียวเนาะเฮ้ยฟอร์เรนตึงไปเปล่าเฮ้ย โอเค Dark ก็ใกล้จะเกิดละสิบห้าทีพอดีโอเคเดี๋ยวเรารอ Dark กันดีกว่าเนาะเออ เราเคลียร์ creep ตรงกลางแล้วเราก็จะไปคุมเลน Dark Slayer เลยเฮ้ยยอนยอน เอ้ย ยอนอย่างแรงอ่ะทุกคนโอเค ยอนกลับบ้านมาเพื่อนโอเคกลับบ้านมาถือว่าทำได้ดีมากเรียกการซื้อเกิดให้ของตูเลนมาได้แล้วเราก็ มาเอา Dark Slayer กันเนาะเออฝั่งมันก็โถมไปฝั่งนู้นหมดเลยเออเดี๋ยวเราปล่อยตรงกลางเลยเนาะเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอเค เอ้ยโอ้ยทุกคนเห็นปะเออตรงนี้อีกแล้วเออทุกคนตรงนี้แม่งมีอะไรแน่นอนมีพลังงานบางอย่างเออ โอเค อ้าวลินดิสลินดิส ลินดิสปาดแทงโอ้โหอะ ผมแทงแค่ทีเดียวดูเลือดมันตั้งแต่เท่าไหร่ เฮ้ย แรงไปเป้า โอ้โหโอเค เราน่าจะได้จบบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวเราขอไปเอาดีแลก่อนแทงโอเค ตีป้อมโอเคขอเอาคนก่อนได้เป้าเพื่อนโอเค ได้เวลาจบบ้านแล้ว โอเค ขอค่าตุเรียนก่อนได้เปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค กำลังจะซื้อเกิด เอ้ยซื้อเคียวเลย ก็ จบเกมไปแล้วครับทุกคนเออ Victory โอเค เราจะมาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็น เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ก็คือของมึงเร็วดิโอเคของ Ryoma ตัวนี้เนาะเออ โอเค Ryoma ตัวนี้ตึงไปเปล่าเฮ้ยเออ ค่าสิบหกเลยเหรอ ค่าเยอะเท่าไอริวโหโอเคสกอร์ก็ประมาณนี้เลยเนาะเออ โอเค item ก็ประมาณนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดโอเค teamfight ยี่สิบสามอะไรอย่างนี้ damage ของ ยอนก็เชียร์ที่สุดเลยเนาะเออโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยโอ